ขอกราบอาราธนาครับผม
เจริญพรทุกๆ ท่าน เอาสาธุพร้อมกันหน่อย สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็ขอเจริญพรไปยังคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย คณะศิษยานุศิษย์ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม อาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ของพวกเราทั้งหลาย วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะ ที่พวกเราทั้งหลายจะได้มาร่วมกันสวดมนต์ ซึ่งเป็นบทโพชฌงคปริตรนะ การที่พวกเราจะได้มาสวดเนี่ย การสวดบทโพชฌงค์เนี่ย โอ้ ในสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ย เรียกว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วย ใครไม่สบายในร่างกายต่างๆ ก็สามารถที่จะทำให้เกิดความหายเจ็บหายป่วยได้ บางคนบางท่านกำลังจะเดินทางกลับบ้านก็มี บางคนบางท่านก็ถึงบ้านแล้วก็มี เตรียมตัวที่จะได้ร่วมกันทำวัตรสวดมนต์ วันนี้เราก็จะได้สวดบทโพชฌงคปริตรในช่วงเวลา 1 ทุ่มตรงนะ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 6 นาทีนะ อาตมาก็จะได้พูดธรรมะสักเล็กน้อยนะ ให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟัง การที่พวกเราทั้งหลายนั้นนะ ได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้เข้ามาทำวัตรสวดมนต์ก็ดี มานั่งสมาธิก็ดี เรียกว่าเป็นการฝึก ก็คือการฝึกตน ฝึกจิตฝึกใจของตัวเองให้เกิดขึ้น แม้แต่ม้าอาชาไนยเนี่ย เขาก็ต้องฝึกเช่นเดียวกัน บางคนบางท่านนะ อาจจะคิดว่า ทำยังไงเนาะ นะ ทำยังไงเนาะ เมื่อเราอยากจะเก่งเหมือนคนอื่น เราจะสวดมนต์เก่งเหมือนคนอื่น ถ้ามันไม่มีความชำนาญ ก็ไม่สามารถที่จะสวด เหมือนเมื่อวานเนี่ย สวดบทมหาสมัย ก็ติดติดขัดขัด ติดบ้าง ถูกบ้าง ผิดบ้าง ก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน แต่จิตเนี่ย มันก็ตั้งใจที่จะสวดนะ แต่ว่าปากเนี่ยไม่ไป ปากไม่ไป ตาก็เห็น ทั้งๆ ที่ก็มีตาเหมือนกัน มีปากเหมือนกัน แล้วทำไมถึงทำได้เหมือนกันไม่ได้ อันนี้เป็นต้น บางคนบอกว่าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย บางคนอยากจะมีความฉลาดอยากจะเก่งเหมือนคนอื่นอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน อยู่ในบริษัทเดียวกัน อยู่ใน ที่เดียวกัน บางคนเนี่ยอ่านหนังสือไม่ออกก็เป็นคนเหมือนกัน ไปเรียนหนังสือห้องเดียวกันแต่ว่าอ่านหนังสือไม่ออก บางคนเนี่ยท่านทั้งหลาย เรียนเก่งได้ที่หนึ่งทุกปีเลยทุกเทอมทำไมเรียนได้ที่หนึ่งทุกเทอมเอ้าทำไมคนเหมือนกันทำไมไม่เหมือนกันก็หมายความว่าสติปัญญาความระลึกได้ความจำได้หมายรู้ต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่า เราเนี่ย มันไม่เหมือนกันในแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันสติปัญญาก็ไม่เหมือนกันเกิดขึ้นมาบางคนร่ำรวยท่านทั้งหลายแต่ว่าพิกลพิการ แขนขา บางคนเนี่ยสติไม่ดีสมองไม่ดีแต่มีเงินมีทองมากมายทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่า บางทีเนี่ย เขา ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า คนเนี่ยบางคนเนี่ยเกิดมาหน้าตาดีสวยงาม แต่ว่า พูดจาก็ ไม่ดี ความคิดความนึกความคิดต่างๆก็ไม่ดีทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทำไมไม่เหมือนกันก็เพราะว่าบุญกรรมนะบุญทำกรรมแต่ง กรรมก็คือการกระทำตั้งแต่อดีต คืออดีตชาตินะที่เคยสะสมมา มาเกิดในชาตินี้ เราก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราเกิดเป็นอะไร เรามาคิดดูสิว่าโอ้ชีวิตของคนเราเนี่ยเกิดขึ้นมามันไม่เหมือนกันจริงๆ บางคนเกิดขึ้นมาบนกองเงินกองทองมีทรัพย์สินสมบัติมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็ไม่มีความสุข บางคนเนี่ยอยู่กระท่อม ทำไร่ไถนายิ้มแย้มแจ่มใสทุกวันเอ๊ะทำไมมีความสุขเหลือเกิน มีคนเขาเปรียบเทียบว่า เศรษฐีเนี่ยเขานั่งรถไป นะเขานั่งรถไปเขาก็ไปเห็นใน ชาวไร่ชาวนาเขาปลูกผักทำสวนหัวเราะเฮฮา เอ๊ะเขาก็คิดว่าเอ๊ะไอ้คนจนเนี่ยคนที่ทำไร่ทำสวนนี่ทำไมเขามีความสุขเหลือเกิน ทำไมเรามีเงินมีทองทำไมถึงทุกข์ขนาดนี้ ไอ้คนสวนเนี่ยคนทำไร่ทำสวนก็มองไปเห็นเขาขับรถเบนซ์ขับรถเก๋ง ขับรถดีๆแพงๆโอ้ไอ้นี่น่าจะสบายเนาะ น่าจะร่ำจะรวยน่าจะมีความสุข หาที่ไหนได้บางคนยังผ่อนไม่หมดเลย ยังผ่อนไม่หมดบ้านก็ผ่อนไม่หมดรถก็ผ่อนไม่หมด เวลาไปกินร้านอาหารก็ต้องใช้บัตรเครดิตเพราะว่าเป็นคนที่มีเครดิตนั่นหมายความว่าติดหนี้เขาทุกวันทุกวันทุกวันนั่นหมายความว่า ทุกคนน่ะเกิดขึ้นมา อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการแสดง โลกใบนี้คือโรงละครโรงหนึ่งนะโลกใบนี้คือโรงละคร ชีวิตก็เหมือนกับละคร ละครเนี่ยมันเป็นยังไงละครละครของชีวิตบางคนเนี่ยเกิดขึ้นมา ต้องมารับบทเป็นคนยากคนจนบางคนเกิดขึ้นมามารับบทเป็นคนตาบอดเป็นคนขอทานบางคนเกิดขึ้นมามารับบทเป็น มหาเศรษฐี อย่างนี้เป็นต้น ที่อาตมาเปรียบเทียบอย่างนี้หมายความว่าสุดท้ายแล้วท่านทั้งหลาย ก็ต้องตายทุกคน จะมีมากมีน้อยก็ต้องตายทุกคน ทำไมถึงต้องตาย จะมีเป็นรวยล้นฟ้าหมื่นล้านแสนล้านก็ต้องตาย แต่ก่อนที่เราจะตายเนี่ย เราก็มาพินิจพิจารณาสักเล็กน้อยว่า ชีวิตเนี่ยมีค่า มีค่ายังไง เมื่อเรามีชีวิตอยู่ทำอย่างไรให้จิตใจของเราเนี่ยเกิดความมั่นคง เกิดความ มั่นคงยังไง คือให้มีความเป็นปกติของชีวิต ให้มีความเป็นปกติของจิต นะ จิตก็คือผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานเนี่ย คือรู้อะไร สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็อย่าไปทำ สิ่งไหนที่ดีแล้ว ท่านทั้งหลายเราก็ทำต่อไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ อย่างพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมเนี่ย พระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ย ท่านจะเทศน์ทุกวัน เทศน์อยู่สม่ำเสมอ พูดเรื่องการทำสมาธินะโยม สวดมนต์นะโยม สอนคน ท่านไม่พูดเรื่องอื่น พูดแต่เรื่องการสวดมนต์ พูดแต่เรื่องการทำสมาธิ เช่นท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาวชิโรดมก็เหมือนกัน ท่านก็พาทำโครงการขึ้นมา โครงการสร้างบุญบารมีทำดี 90 วันเนี่ย แล้วก็บูชาพระคุณแม่พ่อ สานต่อปณิธานของเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อของพวกเราเนี่ย เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้รับอาหารที่ดี อาหารใจนะ เอาเข้าไปสู่จิตสู่ใจของเรา เมื่อเราได้อาหารที่ดี เราก็เอามาพินิจพิจารณา เมื่อคนที่เขามีจิตใจที่ดีงามแล้ว เขาก็แบ่งปันคนอื่น แบ่งปันยังไง คือไม่ไปด่าคนอื่น ไม่ไปว่าคนอื่น เอาแต่คำพูดดีๆ เจอหน้ากันยิ้มให้กัน อย่างพวกเราเป็นพี่น้องกันนะ บางบ้านบางเรือนก็พูดตามตรงนะ เป็นพี่น้องกันแท้ๆนะ ก็ไม่ถูกกัน ทะเลาะกัน ให้อภัยกันไม่ได้ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะว่า อะไรเนี่ยให้คนอื่นก็ได้หมดแหละ ให้ทานก็ให้ได้ ให้ทรัพย์สินเงินทองให้ได้ แต่สิ่งที่ให้ยากที่สุดคืออภัยทาน ให้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราทั้งหลาย เรามาพินิจพิจารณาว่า ถ้าเราตายไปแล้วเนี่ย เราจะมาโกรธกันอยู่ไหม ไม่ใช่ไปเคาะโลงศพกัน โอ้ย ฉันขอโทษนะ ใช่อภัยฉันนะ มันหมดไปแล้วตรงนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเรายังมีชีวิตอยู่ ใครไม่ถูกกัน ใครเกลียดกัน เป็นพี่น้องกัน เราก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วใจเราก็จะมีความสุข ถ้าใจเราไม่ให้เขานะ เราจะไปอยู่ประเทศไหน ไปนั่งอยู่ตรงไหนก็ตาม ท่านทั้งหลาย โอ้ มันก็มีแต่ความทุกข์ เพราะว่าคิดถึงแต่คนนี้อยู่ตลอด อันนี้ตอนนี้ได้เวลานะ 1 ทุ่มพอดี พวกเราทั้งหลายก็จะได้ร่วมกันสวดบทโพชฌงคปริตรนะ